<coughs> สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เอาเล้งรีบมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
จ้า
สวัสดีจ้า วันนี้ เรามาเครื่องบินการเกิดเรื่องตลอดเลยเนอะแต่ว่าครั้งนี้คงไม่เกิดแล้วแหละ
อืม
เพราะว่ามันเจอบ่อยเกินไปแบบนี้
อือหือ เธอจะพาฉันไปเที่ยวนี่
น่าจะไม่เกิดแล้วว่า
ใช่ฉันอยากไปเที่ยววันหยุดอ่ะ
โอเค เนี่ยฉันใส่ชุดกี่เพ้ามาด้วยเด้อ
โอ้สวยอ่ะ
ชุดจีนน่ะทำไมเธอใส่แต่ชุดพิซซ่า ไม่คิดจะเปลี่ยนชุดเลยอ่ะ
เธอจะไปไหนเมืองจีนหรอ
<laughs> แม่
ใกล้ตรุษจีนแล้วด้วยอ่ะ
ใช่
อืม อะไรเนี่ย
เรา เข้าไปทางไหนดีอ่ะ เข้ามาทางฟอนต์แล้วกัน อุ้ย
Hello again, passengers.
โอ้
This is your captain speaking.
เดี๋ยว ยังไม่ได้ นั่งเลย
We actually went a bit higher than we meant to.
นั่งตรงไหนดีเธอ
Nothing too drastic, just 53,000 feet.
นั่งก่อนไหม
So we are headed back down a bit more,
ไปนั่งที่กัน
get out of some rough spots.
เธอเลือกก่อนเลย
Keep your seatbelts fastened at this time.
อันนี้นะ
Captain out.
อ้าว
เขาบอกให้คาดซีทเบลต์แล้วเนี่ย ฉันยังไม่ได้นะอะไรเลย ไอ้โอ้โห ฉันดูหน้าต่างด้วยอะ
เนาะเออดีเนาะ
I hope the engines can handle this อะไรสักอย่างเลย
เธอนั่งดิเดี๋ยวก็หลุดหรอก
Greetings, passengers.
โอเค
This is your captain speaking.
ฉันอยากนั่งข้าง เธออะ เดี๋ยว
Everything seems to be okay right now. So we're just gonna go ahead and make an emergency landing in the Mo City,
โอเค เอ้ย เดี๋ยวทำไมตัวเราเอียง
City of.
อ่ะเล็กลี่
I like corn. What about you?
จะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย
Anyway, Captain out.
นั่นสิ
นี่เป็นไฟล์แรกของเราเลยนะ
จะนั่งเครื่องบินครั้งแรกเหรอ
ใช่
สำหรับเธออะเล้งลี่ แต่ว่าสำหรับฉันนะเคยขึ้นมาแล้วในดิโทเปีย
อือหือเนาะ
ใช่
เฮ้ยทำไมมันสั่นๆอ่ะ
นั่นดิ
เออ
นี่เพื่อนนายคิดว่าเราจะรอดกันหรือเปล่าเนี่ย ดูสินะที่ตั้งข้างหน้า
อืม
อุ๊ยทำไมคนข้างหน้ามีคนบอกด้วยอ่ะ
ทำไมเขาบอกว่าเขาจะตาย อ่ะ
When will be gonna be dead
อืม
พวกเราจะรอดหรือเปล่าเนี่ย ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยแปลกๆนะเนี่ย
ทำไมเครื่องบินมันดู
อ๋อ Business Class โอ้ เป็น game pass เหรอ ว้าว ข้างบน
เธอไปไหนอ่ะ
โอ้
ทำไมเธอทิ้งไว้อ่ะ
สำรวจเครื่องบิน
เธอไปไหนอ่ะ
ฉันแค่มาดูเฉยๆมีอะไรบ้างโอ้ยมีห้องน้ำด้วย
ที่นั่งแอร์โฮสเตส
เดี๋ยว โอ้ย หืม โห โอ้ ห้องน้ำเลย สาบานว่านี่คือห้องน้ำห้องน้ำเล็กมาก
อื ม
จะนั่งก็ไม่ได้ทำไมเครื่องบินมันเอียงอ่ะ
ห้องน้ำมันเล็กอยู่แล้วนี่นะ
เล้งลี่ ฉันรู้สึกแปลกๆนะ
อ๋อเข้าไปได้เลยเหรอ
จ้า ฉันรู้สึกแปลกๆนะเล้งลี่
ทำไมเหรอ
รู้สึกว่าแบบ
เฮ้ย
เอ่ม
เฮ้ย จะต้องจอดฉุกเฉินแล้วล่ะ
เราต้องไปหากัปตันหรือเปล่าวะ
อืม
กัปตันคะกัปตัน กัปตันอยู่ไหมอะ อุ้ย
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
นั่งเร็วนั่งเลย
เฮ้ยนั่งเลยเหรอ ตรงไหนก็ได้ใช่ปะ
อีกคนเออตรงไหนก็ได้ นั่งไปก่อนเลย
Hello, passengers.
เฮ้ยทำไมมันเอียงงั้นนะ
This is your captain speaking. You may be for the last time on this flight.
นี่ไง เขามีไอเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ
Do not panic, but we're going down, and nothing is
ที่ ห้อยๆลงมา
หืมฉุกเฉิน
working in our favor. Please take emergency precautions.
เฉินฉุกเฉินเหรอ
เธอนั่งตรง ไหนอะ
Captain out.
อุ้ย
อ๋อ นี่ไง
อุปกรณ์ฉุกเฉินมันลงมากันหมดเลยเธอลองกดดูดิใช้ได้ยัง
เขามีอุปกรณ์ฉุกเฉินลงมา อ๋อ ตอนเนี้ยออกซิเจนฉันยังเต็มอยู่ ไม่เป็นไร ยังปลอดภัย
เธอนั่งอยู่ตรงไหนอะฉันจะได้ไปออกทีวีด้วยไม่ใช่
<laughs> พี่ตู่บอกเรื่องของทีวีอีก
เอา เอาทำไมยังมีคนทะเลาะกันอยู่บนเครื่องบินอีกอะเขาไม่กลัวตายเหรอ
<laughs> ทำไมเขาถึงต่อยกันน่ะ
เฮ้ย
ฉันขอดูหน้าต่างก่อน ดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันไปหาเธอดีกว่าฉันเห็นหัวชมพูชมพู
นี่ไง เจอกันแล้ว
อือหือ
เราจะตายหรือเปล่าอ่ะ
อ้าว อุปกรณ์ช่วยเหลือหายไปไหนแล้วอะ แต่มันเอียงมากเลยอะ เฮ้ยของมันเริ่มไหลอะหมอนเหมือนหล่นลงมาหมดเลยอะ
<laughs> จริงด้วยอ่ะ
แย่แล้วอะ เฮ้ย
นี่แน่ นี่แน่
อ้าวไปชกทำไม
<laughs> จะต่อยจะได้เลย
เอ้ยอย่ามาชกฉันเดี๋ยวฉันตายก่อน
แหม ฉันมีบุญคุณให้เธอหลายรอบแล้วก็ต้องทะเลาะกันบ้างดิ
อืม
I got an item to survive. What item?
ไม่ใช่เลยเหรอ
item อะไรอ่ะ ตอนนี้ออกซิเจนฉันยังเต็มอยู่นะ แต่ว่าสักพักมันจะต้องมีแบบอะไรเกิดขึ้นแน่ๆอะ
เฮ้ยมันมีไฟด้วยอะค่ะ
เออเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฮะ
หรือว่ามันเป็นแค่ไอพ่นหรือเปล่าเออ
อ๋อพ่นเฉยๆใช่ไหม
แต่ใช่แหละ ดูสิ คนเขาทะเลาะกันใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ย เฮ้ยเหมือนเหตุการณ์สงบเลย
นี่เธอ ฉันรู้สึกว่าเขาให้ต่อยข้างนอกเพื่อออกไปหรือเปล่าอ่ะ
จริงเหรอ เอ้าฉันไปโผล่อยู่ในห้องน้ำอีกแล้ว
โอ๊ย
<laughs> ช่วยด้วย โอ้ยฉันงงทางแล้วเนี่ย
โอ้โห ของห้อยตองแต่งเลยอะเธอ ลิงลี่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยฉันออกไม่ได้ แล้วฉันจะกดยังไง <laughs> ได้ได้
จริงเหร
<laughs> ตู้นั้นเอาไปแล้ว แล้วฉันจะล่อนลงได้ไหม อุ้ย ฉันลงมาแล้ว ระเบิด เอ้ยฉันตายปะเนี่ย เอ้ย
I'm died.
อ้าวฉันตายเหรอ
No, I'm die.
อ้า
Yes.
ว
We need to ขึ้นเครื่องบิน again นะลิงลี่
<laughs> ทำไมจบไม่สวยเลยอะ
<laughs>
ฮะ หรือเราต้องซื้ออะไรอะ
อยากเป็นแอร์โฮสเตสอ่ะ
อ๋อ
เอ้ย
มันต้องมีอุปกรณ์ชูชีพอะไรหรือเปล่า
ฉันว่าเราอ่ะ
เราเล่นกันไม่เป็นหรอ
น่าจะต้องไปเอาของในเครื่องบินก่อนนะ
หรอ
แล้วค่อยลงไปป่ะ
มันอยู่ตรงไหนอะ
เออ ไม่งั้นน่ะคนก็คงเล่นเกมนี้แล้วตายเอาตายเอาอะไรนี่
<laughs> ทำไงดีอะ
ดูสิมีที่ให้นั่งด้วยอะ แต่ว่าตอนเนี้ย
Survive ยังไง survive ยังไง
นั่นดิ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเอาชีวิตรอดยังไง
มันต้องมีอุปกรณ์สิหรือเราต้องไปหาในเครื่องบินเปล่า
หุยดูดิคนสร้าง map อะคนเดียวกันกับไททานิกกับซึนามิเกมเลยอะ
หรอ เจ๋งอะ
คนสร้างคนนี้เขาแบบทำดีมากเลยเนาะ
อือหือ
มีความแบบกราฟิกสวย
อือหือ
โอ้ดูดิ ตอนนี้เครื่องบิน
โอ้เครื่องบินเจ๊ง
แหลกสลายเหมือนที่เธอบอกว่าฉันแหลกสลาย
แตกสลาย
<laughs> อันนี้คือแหลกสลายของจริงนะเลงลี่
ด้วยอะ
นี่ฉันเข้า
เฮ้ยเธอเข้าไปได้ด้วยเหรอ
มาดูใน ซากเครื่องบินอะ
อ้าวแล้วนี่เธอเห็นศพไหมอะ
ก็
น่ากลัวจังเลย
ฉันเห็นเครื่องบินแตกแค่นั้นแหละ
โอ้โห
มันแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วเนาะ
โอ้ หรือเราจะไปลองใหม่ไหมอะว่าแบบมันต้องมีวิ
ก็ต้องไปลองใหม่อยู่แล้วแหละ
เอา เธอกลับมาดิ
เหรอ
แล้วเธอไปวาร์ปไปตรงนั้นได้ยังไงเนี่ยฉันยังงง
ดูสิ คนเขาแบบว่า คือแบบเราว่าน่าจะต้องเรียกเจ้าหน้าที่นะในทางที่ดี
อือหือ
เนี่ย พังขนาดนี้
อือหือ
ป้า
ไปไหนต่อ
เราไปกันดีกว่า เครื่องบินจะมาใหม่แล้วป้าไปใหม่ดีกว่า เขาเดินพามาจอดที่สนามบินน่ะ
อืม
เราเดินกลับมาที่กันที่สนามบินเพราะว่า เขามีรถพาไปอะดิ
อืม
ตอนเราสลบอะ
เหรอ
เขามีรถพาไป
แล้วเธอจะไปไหนเนี่ยวนไปวนมาเนี่ย <laughs> ฉันไม่รู้จะตามเธอยังไงแล้วนะเนี่ยไปฟอนต์ใหม่ไหมอะ
<laughs> นั่นไง ไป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 
หรือไป random ไหมไป random บ้างไหม
เออ
ไปไหม random
ไปแบบสุ่มเนาะ
โอเค
เฮ้ยนี่ไงมันมีท้ายไปเดินอย่างเงี้ย
อ้าวฉันไปแล้ว อ้าวเข้าไปแล้ว
เดินได้ไหมอ่ะ
ฉันเข้ามาแล้วอะ ลองไปดูก่อนดีกว่าเรามีอุปกรณ์ฉุกเฉินอะไรหรือเปล่า
เนี่ยเข้ามาแล้ว เอ๊ะ
มีอุปกรณ์อะไรหรือเปล่าอะ
เมนคาบิน
เจ้าหน้าที่อะ
โหฉันได้แบบอยู่ตรงนี้เลยนะตรงที่มันแบบใหญ่ๆหน่อยอะ
หืม
เอ้าทำไม <laughs> ฉันเดินขาไม่ขยับเดี๋ยวนะ
ตรงนี้คืออะไรอะ อ๋อนี่คือ ทาง
door lock ประตูล็อกอยู่อ่ะเธอ
หืม
ประตูล็อกอยู่
Good afternoon, passengers. This is your captain speaking.
เฮ้ยเสียงอะไร
Weather is very
อ่ะ
แล้ว
nice today, yes. Welcome aboard Flight 27B.
เอ้า
We are currently next in line for takeoff and will be in the air shortly.
อะไร
หล่น หล่นเครื่องบิน
Please fasten your seatbelts at this time and secure all baggage in your
จริงเห รอ
เออหล่นจากรูเอาใหม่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 
seat or in the overhead compartment. Please turn off all electronic
<laughs> รู้ไหนเดี๋ยว
หล่นรู
devices. That includes cell phones, laptops, or anything you may have, including smartwatches. Thank you for choosing Lifeboat Airlines,
ทำไมมัน ปิดม่านอ่ะ
where there's always a lifeboat to your airline. Captain out.
เล้งลี่เธออยู่หนใดอ๋อนี่ไง <laughs> เจอแล้ว เรามานั่งเดี๋ยวฉันนั่งตรงกลางเถอะ
เฮ้ยมันมีอะไรด้วยป่ะเนี่ยเงินนี่คืออะไรอ่ะ
เธอนั่งด้วย เธอนั่งกับฉันหน่อย
เนี่ย feature item โหมันต้องซื้อ item เหรอ
ลิงลี่มานั่งด้วยกันดี
ฮะ
ถ้าเกิดเธอไม่นั่งมันอาจจะเกิดเรื่องก็ได้
อ่ะฮะนั่งดิ เอานั่งตรงไหนอ่ะ
นั่งเอ้า ให้นั่งตรงกลางดิ เออ ลิงลี่ <laughs> นั่งผิดแถว
เอ้า ฉันถ้าฉันนั่งแล้วเออเออเออเอ้า
อันนี้ไงฉันนั่งตรงกลาง
เอ้า <laughs> จะได้นั่งด้วยกันไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
โอ้ย
The plane is
โอ้ย
taxiing to the runway อุ้ยได้นั่งด้วยกันแล้วนี่นี่นี่
อืม โหยัง survey ไม่ครบเลยว่ามันตกลงมันมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตอะไรตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวงั้นเราเดินสำรวจก่อนได้ไหม
อืม
นี่ไงมีห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำมันเล็กทุกอันเลยอะ
อืม
เนาะ โหเสียงแบบ เสียงเครื่องบินเลยเนาะ
อือหือ
ก็เราอยู่บนเครื่องบินอะจะไม่เสียงเครื่องบินเหรอ อันนี้งงตัวเองอยู่เหมือนกันนะ โอ้ยเล้งลี่
ทำอะไรบ้างอะ
เธอนั่งข้างเขาดิเนี่ย เราจะได้นั่ง3คนท้วน เล้งลี่
มันไม่มีปุ่มให้กด
เอ้ยจริงเหรอ เธอกดแล้วมันก็ยังไม่มา
เอาเธอไปจูจีอะไรกับเข เนี่ย โอ้
นั่งข้างกันด้วย
ไปนั่งข้างกัน
เฮ้ย อะไรอะลูกอะไรอะระเบิดเหมือนระเบิดเลยอะ
ไหน
เหมือนระเบิด
<chuckles> คนนี้ว่าเป็นคนวางระเบิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยเราเห็นด้วยอะ Lifeboat Airline
เฮ้ย เอ้า ดูแล้วเหมือนก็กำลังจอดนี่ไม่ได้จะหล่นอะไรหรือว่ากำลังจะขึ้น
กำลังจะขึ้น
อ๋อ หรือว่าขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยดูดิฉันเห็นตรงนี้ด้วย ที่แบบเป็นไอเนี้ย
อืม
ตรงพิเศษอะทำไมเราไม่ได้นั่งตรงนั้นนั่งอะ
อือฮึ VIP เหรอ
เออน่าจะใช่อ่ะ
Business Class เหรอ
เออใช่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 
หรอแล้วตกลงเมื่อไหร่ฉันจะได้นั่งเก้าอี้เนี่ย
จริงดินั่งดีๆมันขึ้นแล้ว
ฉันรู้สึก เอาจริงเหรอ
มันขึ้นแล้วนี่
แย่แล้วเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยฉันเห็นแล้ว
ลิงลี่เธอไปนั่งสิ
Lifeboat Airline มันเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินลำนี้หรือเปล่าเนี่ยเธอลองไปตรวจเช็ค
เออนั่นแหละ
เครื่องบินก่อนสิ <chuckles>
มันขึ้นมาบนก้อนเมฆอ่ะโอ้โหก้อนเมฆเป็นแผ่น เห็นก้อนเมฆด้วยอ่ะ
สวยเนาะเขาทำสวยดีอะ
ฉันไปนั่งริมหน้าต่างดีกว่า อุ้ย นี่ฉันดูวิวหน้าต่าง
เนาะ
นี่ฉันเปลี่ยนมานั่งข้างหน้าต่างแหละ
อือฮึ
เธอมานั่งกับฉันดิเออนะ เออนะ ไม่ได้นั่งข้างกันด้วยแล้วเหรอ
เออ ลุก window ลุก อ๋อ โอเค
ดูสิได้นั่งริมหน้าต่างได้เธอกลัวหรือเปล่า
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวเหรอ
ใช่
วันนี้ฉันใส่ชุดสวยเลยเนอะ
อือหือ
มานั่งเครื่องบิน ไปตาย ฉันปวดห้องน้ำแป๊บนึง
เอ้า
แล้วห้องน้ำก็แคบเหมือนเดิมอ่ะ เออ เสร็จละเสร็จละโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วเล้งลี่อยู่ไหนเนี่ยเอ้าเล้งลี่ไปเดินเฉยเลยโอเค
สำรวจสำรวจ ตกลงมันมีอุปกรณ์ช่วยเหลืออะไรไหมเนี่ย
ใน มันต้องฉุกเฉินก่อนมันถึงจะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือจ้ะ
ฉันยัง
เราควรนั่งก่อนนะเพราะว่า
แต่ฉันงงว่าฉันอะ
เราควรนั่งก่อนนะ
ลงไปอะเหมือนจะแบบว่า
เออเล้งลี่คือเราควร
เออทำไมเธอไปนั่งสักคนเต็มเลยอะเออ เออไม่มีที่นั่ง เออ
เธอไปนั่ง
อืม
เธอไปนั่งริมหน้าต่างกับใคร
เอ้า เฮ้ย
เฮ้ยมันขึ้นมาไกลมากเลยอะ
ทำไม เนาะ
Lightboat Airlines
โอ้
ทุกคนก็จะได้เห็นเหมือนประสบการณ์ขึ้นเครื่องบินจริงอะใครอยากขึ้นเครื่องบินจริงแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ก็ มาเล่นแบบนี้ได้เลยนะคะ
อืม
โอ้ด้วย โอ้ยมันมีแบบตรงนี้ด้วย Lightboat Airlines อะมัน อยากส่องไปให้ถึงห้องกัปตันเลยด้วยซ้ำ
เนาะ
เล้งลี่งั้นถ้า
เธออยู่ไหนเนี่ย
เล้งลี่ฉันนั่ง นี่ <laughs> ไง
อ๋อ
ตามมานี่ตามมานี่ เราจะไปนั่งข้างหน้ากัน
โอเค
แล้วเนี่ย นั่งตรงนี้
เอา นั่งนั่งกับเพื่อนเหรอ
นั่งได้ปะเนี่ย ไม่ต้องนั่งละ
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอะ อาหารเสิร์ฟบอกทำไมไม่เห็นมีใครมาเดิน <laughs> เดี๋ยว
แล้วข้างบนมีอะไรอ่ะ เฮ้ยข้างบนมีเฮ้ย
ไม่มีอะไรหรอก
เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
<laughs>
เสียงอะไรอ่ะ เอาเธอไม่ขึ้นมาเหรอ
ฉันรู้ว่ามันไม่มีอะไร
Hello, ladies and gents. This is your captain speaking. We have reached our cruising altitude of 35,000 feet. You may now unfasten your seatbelt. Hold on. Ryan, have you tried turning down engine noise?
เฮ้ยเรามอง เห็นถึง
Watch and learn.
เฮ้ย
Ladies and gents,
ฉันรู้แล้วทำไมถึง
please fasten your seatbelts.
เกิดเหตุ
We experience a bit of rough air.
เป็นอัตโนมัติ
Yep.
มันไม่มีคนขับแบบนี้จะทำนี่สร้างขึ้นมาทำไม
ไม่มีคนขับมันขับ อัตโนมัติ
Hello again, passengers. This is your captain speaking.
มันได้ด้วยเหรอ เดี๋ยว
We actually went a bit higher than we meant.
นี่เลงลี่
Nothing too drastic,
หืม
ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เครื่องบินจริงอ่ะฉันรู้สึกเหมือนเขาเอา
just 33,000 feet. So we are headed back down a bit more.
รูปมา แปะ
Get out of some rough spots.
เหรอ
ๆโอ๊ย
Keep your seatbelts fastened at this time.
แย่แล้ว
เขาบอกให้ คาดเข็มขัดอะแต่ฉันไม่อะ
Captain out.
belt เร็ว
เร็ว
seat belt เอาเธออยู่ไหนเนี่ย
ล็อกยังไงยังไม่รู้เลย
เอาอยู่นี่โอเค
รัดเข็มขัดยังไงยังไม่รู้เลย
อยู่ดีก็มาเฉย
ทำไมมันไม่เหมือนสายการบินลิโทเปียที่ไม่มีเข็มขัดคาดเลย แบบนี้มันจะไปรอดชีวิต ฉันรู้ว่าทำไมเครื่องบินตกเพราะว่ามันไม่มีคนขับ เนี่ยก็มันเล่นไม่มีคนขับแบบนี้เครื่องบินจะไม่ตกได้ยังไงกันคะ
เปิดประตูเลย เมื่อกี้ประตูนี้หลุดเปิดใช่ปะ
ใช่เธอต้อง ต่อยประตูอ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยดอล็อกอยู่
เหรอ
Greetings, passengers. This is your captain speaking. Everything seems to be okay right now.
เธอลองฟังที่เขา ประกาศดูสิ
So we're just gonna go ahead and make an emergency landing in the host city, the city of corn. I like corn. What about you?
ฉันเริ่มกลัวๆแล้วแหละ
Anyway, Captain out.
ฉันจะตายอีกรอบไหมเนี่ย
Go ทำไมเขา go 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 อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยหรือว่าเขาบอกให้โกได้แล้วเหรอ ก่อนที่มันจะระเบิดไง
ไม่ใช่
ใช่ไหมอ่ะบอกโก ดอล็อก
ไม่ใช่
เอาเหรอ ไม่ใช่เหรอ เอ้ามาแย่งที่นั่งอีกเฮ้ย เอ้าไปนั่งจูจีกับจริงใจเหรอ เดี๋ยวเธอ
เฮ้ยคุณครีมมา
ฮะคุณครีมมาเหรอ
พระเจ้าช่วยพี่ครีมคะช่วยด้วยนะคะเรากำลังจะตายในสถานการณ์เครื่องบินตก เพราะว่าไม่มีคนขับ
อ๋อ
รู้สึกดูสิเดี๋ยวเราดูเครื่องบินในมุมมองนี้ดีกว่าเนอะ
แย่แล้ว เอ้า ตกใจ อยู่ดีๆก็มุมมองเหมือนตก เครื่องบินเฉย
เอิม ฉันปวดอึ <laughs> ฉันเข้าห้องน้ำกลับมาได้ โอ้ย
แล้วประตูมันจะเปิดไหมอะ
ขอห้องน้ำเดี๋ยว
ประตูล็อก
เสร็จแล้วล้างมือก่อน
ดอล็อก
นี่เธอฉันมีวิธีทำให้ประตูเปิดแหละ
ทำไง
ต่อย
ต่อยเหรอ
ประตูเลย ต่อยเลย แต่ว่า ตอนเนี้ย
ดอล็อก
เดี๋ยวมันจะเปิดเหรอ
37 เซก เหรอ
ตอนนี้เรายังไม่สามารถลด ตอนนี้เรายังไม่สามารถลดต่อยได้
เฮ้ย เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว จริงใจอย่าทิ้งฉันไป
ขอโทษนะ
Hello, passengers.
เฮ้ย
This is your captain speaking, maybe for the last time on this flight. Do not panic, but we're going down, and nothing is working in our favor.
เฮ้ยมันมี อุปกรณ์แล้วอะ
หาเลย โอ้โห
Please take emergency precautions.
มันเอียง อะ
Captain out.
มันนิ่งถึงทั่ว
เฮ้ย
เฮ้ยฉันเจอไอ้นี่ร่มชูชีพ
ไหนอยู่ตรงไหน
หยิบไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันเจอ jetpack
อ้าวแล้วฉันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยฉันเจอ jetpack ด้วยอ่ะ จะประตูจะเปิดเปิดเร็ว
ท่าน ใจมาสอนก่อนสิ
เปิดเร็วเปิดเร็ว
สอนฉันก่อน
ไปหาให้ทั่วเครื่องบินแล้วกัน ประตู เปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าประตูยังไม่เปิดแล้วก็ฉันจะต่อยทุกคนบนเครื่องบิน เฮ้ย ขอโทษด้วยนะเพื่อน ตอนนี้คงต้องรอแค่ประตูเปิดอย่างเดียวแล้วล่ะ ไม่นะ เราจะตายไม่ได้เพราะเรายังมีสิ่งที่ต้องทำกันอีกเยอะ ไม่
จริงใจเอาฉันไปด้วยเกาะหลังไปได้ไหมอะ
เลงลี่ มานี่มานี่ มาเอาอันนี้
ไหน
เร็ว
ไหนอันไหน
อันนี้ อันนี้ กดหยิบไปเลย
ไหน ไหน
เดี๋ยว จุ๊บเธอหยิบมาแล้ว
เย้
เย้ ถ้าพร้อมแล้วก็
กระโดดเลยเหรอ
เตรียมตัว เตรียมตัว ฉันมี jetpack ไม่ต้องห่วง
อ้าวเดี๋ยวมันจะเปิดแล้วนี่
ใช่ รอแป๊บนึงนะ
แล้วฉัน
6 5เดี๋ยว <laughs> นับเร็วเกินเหรอ <laughs> โอเค โอเค เตรียมตัว เตรียมตัว ฉันจะรอ ฉันจะรอ
สี่ เธอลงไปก่อนแล้วกันฉันกลัว
สาม <laughs> เดี๋ยวเราจะเป็นผู้กล้านะคะ
โดนดูด
ลงไปก่อนเล้งลี่แล้วกันนะ
อ้าว
โอเค ประตูเปิดแล้วยัง
ไปแล้ว
เดี๋ยวทำไมมันยังไม่เปิดอ่ะ เอ้า
ชกปะ
อ๋อ ต้องกดเปิด อ๋อ
Open Open
เอา open open you จง open เดี๋ยวนี้ ทำไม you ไม่ open ให้เราอ่ะ ฮะ
หึ
อ๋อ นี่ไง เฮ้ย ฉันส่อง เขาน่าจะต้อง โอ๊ย ต่อยกันทำไมเนี่ย ฮะ
ต่อยให้มัน
ทะเลาะกันทำไมอ่ะ
ต่อยให้มันไอ้นี่เปล่า
เออ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
มันเปิดเปล่า
ประตูจงเปิดเดี๋ยวนี้ ประตูโดราเอมอน
เฮ้ยหลุดแล้วเหรอ เอ้ย อ้าว
เฮ้ย รอด รอดแล้วจ้า
เฮ้ย
มี jetpack คอยช่วยชีวิตเราเอาไว้นะคะ
แล้วทำไมของเธอมีอุปกรณ์ซะไฮโซเลยอะเฮ้ยของฉันเป็นเครื่องบินล่อนน่ะเธออยู่ตรงไหน
เฮ้ย รอบนี้ไฟไหม้ด้วยนะคะเพื่อนๆ
เธออยู่ตรงไหนอะ
เธอสัญญาไหมว่าถ้าเธอชนะเธอจะได้รางวัลทีนี้มา นี่เล้งลี่เห็นเดี๋ยวนี้
ไหนอะเธออยู่ไหนอะ
นี่
เย้
Snow glows white and out out of the rain to be seen.
<laughs> โอ้
<laughs> The king of the
โอเค
isolation. And it looks like I'm the queen. <laughs>
เอ้ยลงมาก่อนดิยังไม่ปิดเลย
And you never just do this, just do this now. <laughs> เรามั่ว And it's better how they know that I'm try. Don't let them in, don't let them see. <laughs> เบียร์
ขึ้นมา
ดูดิเบียร์ could go over
พอแล้ว
Cause you don't feel, don't let them know.
อยู่ไหนเนี่ยเธอ
แม่นะ ของใครเนี่ยเลื้อยไม่หยุดเลย
เอา
But now they know. Let it go, let it go.
อันนั้น ใช่ไหมสูงๆเนี่ย
<laughs> Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. To the wasteland.
จะพุ่งไปจรวดที่ไหนเนี่ย
ไอ
ไปต่างดาวเหรอ
้ต Don't care what they're going to say. Let the storm rage on. The cold never bother. เอา ไปซะแล้ว โอเคเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆชอบก็อย่า
เอ้ยขออย่าพึ่ง ขอมาอยู่ก่อนดีโออะไรเนี่ย เร็ว มา
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ถ่ายปกคลิปไหม
บ๊ายบายนะ
โอเค บ๊ายบุย